والصلاة والسلام على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้มาอ่านหะดีษลำดับที่32นะครับ กอลัลมุศนิฟเราะฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา อันอับดุลลาฮิอิบนุมัสอูด กอลกอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันกอรออะฮัรฟัน มินกิตาบิลลาฮิฟะละฮูบิฮิฮะซะนะฮ์ วัลฮะซะนะตุบิอัชริอัมซาลิฮา ลาอะกูลุอะลิฟลามมีมฮัรฟ ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف رواه الترمذي จากท่านอับดุลลาห์ อิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ผู้ใดที่อ่านอักษรหนึ่ง จากคัมภีร์ของอัลลอฮ์ เขาจะได้รับ ความดีหนึ่งต่อ อักษรนั้น และความดีนั้นจะ ถูกทวีคูณให้ถึง10เท่า ฉันไม่ได้พูดว่าอลิฟลามมีมคือหนึ่งอักษร แต่ทว่าอลิฟ คือหนึ่งอักษร ลามคือหนึ่งอักษรและมีมคือหนึ่งอักษร รายงานโดย ท่านอิหม่ามติรมิซี มาดูคำอธิบายนะครับ วันนี้อธิบายอยู่เรื่องเดียวนะครับก็คือว่าอธิบายว่า อะไรนะ ยืนยันลักษณะคำพูดของอัลลอฮ์ พระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก นะครับ ได้ยืนยันว่าพระองค์อัลลอฮ์นั้น มีคำพูด นะครับ ซึ่ง อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะครับพระองค์พูด ด้วยคำพูดจริงๆเมื่อพระองค์ทรงประสงค์ และก็ตามที่วิธีการที่พระองค์ทรงประสงค์ ตามสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ โดยมีอักษรและมีเสียง นะครับ แล้วก็ จะไม่มีความเหมือนกับเสียงของบรรดามัคลูกของสิ่งถูกสร้างทั้งหลาย โดยหลักฐานในเรื่องดังกล่าวนั้นจะมีคัมภีร์อัลกุรอาน มีสุนนะห์ และก็อิจมะนะครับมติของบรรดานักวิชาการ นะครับ เป็นหลักฐานยืนยันว่าพระองค์อัลลอฮ์นั้นนะครับว่าพระองค์อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ พูดจริงๆนะครับเมื่อพระองค์ทรงประสงค์ นะครับ เมื่อ ตามวิธีการที่พระองค์ประสงค์ ตามสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์โดยมีอักษรและมีเสียง นะครับ มาดู นะครับ มาดู ข้อที่สองบอกว่าอันนัลกุรอานกะลามุลลอฮ์มุนัซซะลุนมินฆอยริมัคลูก มินฮุบะดะอะวะอิลัยฮิยะอูด อัลกุรอานนั้นเป็นคำพูดของอัลลอฮ์ที่ถูกประทาน ลงมาโดยที่ไม่ใช่เป็นสิ่งถูกสร้าง ไม่ใช่มัคลูก นะ เริ่มมาจากพระองค์และกลับไปสู่พระองค์ อัลลอฮ์ตะอาลาพูด จริงๆนะครับ อัลกุรอานซึ่งที่พระองค์ประทานลงมานั้น ประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือคำพูดของอัลลอฮ์ จริงๆไม่ใช่คำพูดของผู้อื่น นะครับ มาดูอัลกุรอานที่ถูกบันทึกอยู่ในแผ่นกระดาษ แล้วก็มีผู้อ่านได้อ่าน สิ่งที่บันทึกนั้น ฟะฮุวะกะลามุลลอฮ์ซะวาอุนมักตูบันเอามะฮฟูซันเอามักรูอัน จะ คืออัลกุรอานคือคำพูดของอัลลอฮ์ จะถูกบันทึก ถูกท่องจำเอาไว้ หรือว่าถูกอ่าน หรือว่าได้ยิน ด้วยหู ทั้งหมดนั้นคือคำพูดของอัลลอฮ์ ส่วนเสียงก็คือเสียงของผู้อ่าน เป็นมัคลูกเป็นสิ่งถูกสร้าง ส่วนคำพูด เป็นคำพูดของอัลลอฮ์ ส่วน ที่ถูก เขียนไว้ในกระดาษนั้น เป็นสิ่งถูกสร้างเป็นมัคลูก นะ แต่ว่าคำพูดของอัลลอฮ์ไม่ใช่มัคลูก ฟังยากไหมครับนะคำพูดของอัลลอฮ์คำว่ามัคลูกก็คือสิ่งถูกสร้างนะครับคำพูดของอัลลอฮ์ไม่ใช่เป็นของใหม่ไม่ใช่มัคลูก นะครับไม่ใช่สิ่งถูกสร้างขึ้นมาใหม่ เป็นสิ่งดั้งเดิมที่อยู่กับพระองค์นะครับ แล้วก็มาดูว่าไม่อนุญาต ให้พูดบอกว่า คำพูด ไม่อนุญาตให้พูดว่าคำในอัลกุรอานนั้นเป็นมัคลูก หรือไม่ใช่มัคลูก นะครับไม่ให้พูดคำนี้ ให้พูดไม่ให้พูดคำว่า คำที่ถูกเขียนอยู่ในอัลกุรอานนั้น นะครับหรือว่าคำพูดที่มีอยู่ในอัลกุรอานนั้น เป็นมัคลูก หรือว่าคำพูดในอัลกุรอานนั้นไม่ใช่มัคลูกไม่ให้พูดคำ ทั้งสองประโยคนี้ไม่ให้พูด นะครับ เพราะว่า คำว่าคำนั้นหมายถึงการเปล่งเสียงออกมานะครับ การเปล่งเสียงออกมาก็คือจะเป็นการกระทำของบ่าว และสิ่งที่ถูกเปล่งออกมา ก็คืออัลกุรอาน ฉะนั้นถ้าบอกว่าคำพูด ถ้าจะบอกว่าเป็นมัคลูก ถ้าบอกว่า คำในอัลกุรอานเป็นมัคลูกสมมติพูดแบบนี้ มันก็จะกินความถึงทั้งสองความหมาย หมายถึงว่าคำที่เปล่งออกมานั้นเป็นคำพูดของมนุษย์ก็เป็นมัคลูกอันนั้นใช่แต่ว่าสิ่งที่ถูกอ่านออกมาถูกพูดออกมานั้นคืออัลกุรอานที่เป็นคำพูดของอัลลอฮ์ ฉะนั้นห้ามพูดคำว่าคำที่อยู่ในอัลกุรอานนั้นเป็นมัคลูกหรือเป็น คำพูดของอัลลอฮ์เนี่ย ไม่ให้พูดคำนี้ออกมาเพราะว่าคำที่อยู่ในอัลกุรอานนั้นมันมีสองความหมาย ความหมายที่มาจากบ่าวด้วยแล้วก็ความหมายที่มาจาก พระผู้สร้างด้วย นะครับ แล้วก็ มีชาวเขาเรียกว่า กลุ่มความเชื่อยะมียะห์ ก็จะพูดบอกว่า อะไรนะ บอกว่าไม่ใช่มัคลูกอะไรเงี้ย ทีนี้มันก็จะไปกินความว่า สิ่งที่บ่าวกระทำมันคือมัคลูก นะ ทีนี้ก็อันนี้ก็เลยคำพูดของอะไรนะของ คนดีๆในยุคแรกๆนะครับพวกชาวซะลัฟ ก็บอกว่า ผู้ใดที่บอกว่าคำพูดของฉันที่เปล่งอัลกุรอานออกมานั้นเป็นมัคลูกก็บอกว่าอันเนี้ยเป็นกลุ่มความเชื่อยะมียะห์ ถ้าใครบอกว่าไม่ใช่มัคลูกไอ้คนนี้ก็เป็นคำพูดที่เป็นบิดา นะครับซึ่งเขาไม่ให้พูดคำนี้นะครับ แล้วก็มาดู ทัศนะที่ขัดแย้งกับชาวอะลุสซุนนะห์นะครับในเรื่องนี้นะครับจะมีหนึ่งพวกกลุ่มมุอ์ตะซิละห์ที่บอกว่าอัลกุรอานเป็นมัคลูกเขาบอกอัลกุรอานเนี่ยเป็นมัคลูก นะครับ แล้วก็ เขาได้ข้อคลุมเครือของเขาเนี่ยนะครับ ในเรื่องนี้เขาเอามาจากว่าเขาบอกว่าอัลลอฮุคอลิกุกุลลิชัยอินในอายะห์กุรอานเนี่ย นะครับความพูดที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าอัลลอฮุคอลิกุกุลลิชัย อัลลอฮ์เป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง ทีนี้เขาบอกว่าคำว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นคำที่กินความกว้าง ดังนั้นอัลกุรอานจึงเข้าไปอยู่ ภายใต้ พระดำรัสของอัลลอฮ์นี้ด้วยว่าพระองค์นั้นสร้าง ขึ้นมาเป็นสิ่งที่พระองค์สร้างขึ้นมา จริงๆแล้วอันนี้ครับคำว่ากุลลูตรงนี้ทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้นั้นนะครับมันเป็นสำนวนกว้างจริงแต่ว่า มันกินความไปตามเนื้อเรื่องของมันเท่านั้น เช่นอัลลอฮฺตะอาลาได้พูดถึงลมที่มา อะไรลมพายุที่มาพัดพาพวก ชาวอาดเนี่ย อัลลอฮฺได้บอกว่าตุดัมมิรุกุลชัยอินบิอัมริร็อบบิฮา ฟะอัศบะฮูลายุรออิลลามะซากีนุฮุม อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าลมพายุมันได้มา ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างด้วยพระบัญชาของพระผู้อภิบาลของมัน แล้วพวกเขาหมายถึงว่าพวก ชาวอาดนั้นก็ ไม่เห็นอะไรเลยยกเว้น บ้านเรือนของพวกเขา ฉะนั้นบ้านเรือนของพวกเขาไม่ถูกทำลายแต่อัลลอฮ์บอกว่า ลมพายุมาทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าบ้านเรือนของพวกเขาไม่ถูกทำลายแต่ คำว่าทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้มันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในเรื่องราวของมันเท่านั้น อันนี้เป็นสำนวนอาหรับที่ต้องเข้าใจฉะนั้นที่บอกว่าอัลลอฮ์สร้างทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จะเอาอัลกุรอานเข้าไปอยู่ ในความหมายของคำว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ยไม่ได้นะครับซึ่งมันไม่ได้อยู่ในเรื่องราวเดียวกันที่พระองค์พูดนะครับ แล้วก็มาดู กลุ่มที่ว่า แย้งกับชาวซุนนะห์อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม อะไรกุลลาบียะห์ กลุ่มกุลลาบียะห์นี่ก็บอกว่าอัลกุรอานนะว่าเป็นถ้อยคำ มันเป็นถ้อยคำจากคำพูดของอัลลอฮ์ เขาจะไม่บอกอัลกุรอานคือคำพูดของอัลลอฮ์แต่เขาบอกว่ามันเป็นถ้อยคำจากคำพูดของอัลลอฮ์แยกออกมาอีกนิดหนึ่งนี่ซึ่งเป็นความเข้าใจผิดนะครับ และอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มอาชัยเราบอกว่าอัลกุรอานนั้นเป็นฮิกายะห์ อันคลามิลละห์อัลกุรอานเป็นเรื่องเล่ามาจากคำพูดของอัลลอฮ์ อันนี้ก็เป็น อีกทัศนะหนึ่งที่เข้าใจผิดเพี้ยนในเรื่องของอัลกุรอานนะครับจริงๆอัลกุรอานคือคำพูดของอัลลอฮ์จริงๆนะครับ นะ เนื้อเรื่องวันนี้นะครับ งานเนื้อเรื่องวันนี้ก็ มีนิดนึงตอนนะครับอธิบายตอนท้ายบอกว่าให้รู้ไว้ว่าข้อขัดแย้งระหว่าง มุอ์ตะซิละห์และอาชีเราะห์ในเรื่องอัลกุรอานนั้นนะหมายถึงว่ากลุ่มมุอ์ตะซิละห์กับกลุ่มอาชาอิเราะห์เนี่ยมีความเห็นแย้งกันในเรื่องของอัลกุรอาน แต่ความเห็นแย้งของพวกเขาเป็นการแย้ง แค่ภาษาพูดแต่ว่ามีความเห็นตรงกันว่าอัลกุรอานที่อยู่ที่เราใช้กันอยู่นี้เป็นมัคลูกซึ่งก็มีความเห็นเดียวกัน นะครับจริงๆแล้วอัลกุรอานเนี่ยก็คือเขาเรียกเป็นคำพูดของอัลลอฮ์ไม่ใช่เป็นมัคลูกนะครับบทเรียนวันนี้มีแค่นี้นะครับนะเป็นบทเรียนที่สั้นมาก นะครับ ยังไม่3 ทุ่มเลยนะครับจบแล้วก็วัลลอฮุตะอาลาอะลัมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะฮะบีบินะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม